ใส่ที่ขันเงินหลวงปู่ก็ได้
พี่ซับพี่ซับ
หรือผู้ใดไม่
พี่ซับ
เดินทางเข้ามากราบหลวงปู่ได้ก็สามารถร่วมทำบุญที่ตู้รับใบบุญของหลวงปู่เรา
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนั่งยืน อยู่ตรงนั้น
เหมือนองค์พระครูเมตตากิตติคุณหลวงตาสมหมาย ท่านได้กราบอาราธนาและหลวงปู่เรามีธาตุขันยืดไปอีก ร้อยสองปี แม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลเองพระอานนท์เถระ พระองค์ ยังไม่ทราบมาว่าถ้าทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าทรงธาตุขันอยู่ก็จะได้ประกาศพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวมากยิ่งขึ้นไป แม้กระทั่งในวันนี้ ศิษยานุศิษย์ได้มาจัดงานถวายหลวงปู่เราก็ถือว่าเป็นอาจารยบูชาคุณอย่างยิ่ง โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ที่เป็นเจ้าภาพ โดยเฉพาะในวันนี้ เราได้มาถวายความเคารพองค์ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ พระมหาเถระในสกลนคร
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันศรีและเป็นวันมหามงคลที่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญมา คัมภีรธรรมโม เก้าสิบห้า ปีแห่งความดีกองทัพธรรมกองทัพบุญกองทัพมหากุศล เป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ที่เราชาวพุทธทั้งผู้มาในที่สี่ตั้งจิตน้อมใจบูชาธรรมแด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโม เป็นมหากุศลอย่างยิ่งค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันศรีและวันมหามงคลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มาในพิธีตั้งจิตน้อมใจ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังด้วยกายวาจาและใจของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มาในสี่จดแผ่นฟ้าแผ่นดิน
อัน พี่จงจงจง
ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล รวมถึงผู้มีจิตพลอยยินดีทั่วแผ่นดินแผ่นฟ้า อาราธนาอานุภาพของพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ และอำนาจบารมีธรรมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย
พี่จงใจ
ที่จะถูกศัตรูข้างหน้ามากกว่าเมล็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ขอตั้งจิตน้อมใจกล่าวอาราธนาองค์หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโม
พี่จงใจ
คอยธาตุขันธ์ของท่านแข็งแรงมีกำลัง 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 อยู่เป็นร่มโพธิ์ทองของชาวพุทธสืบไปด้วยเถิดนิพพานะปัจโยโหตุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ อืม inner มากตั้งแต่หลวงตาแล้ว หลวงตาหลวงปู่ไทย ใช่ ไม่หน่อยก็มีวาทศิลป์
นี่เมื่อครั้งงานหลวงปู่สมภารโยมผู้หญิงเนี่ยได้กล่าวหลวงปู่ว่าเจอหลวงปู่ที่ไหนขอกล่าวอาราธนาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ท่านก็อนุญาต อนุโมทนาบุญขอให้คุณโยมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอาเร็วใครจะถวายสักการะมุทิตาจิตเดี๋ยวหลวงปู่ก็เจริญพรเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เวลาเรา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว โอหลวงปู่ก็ต้อนรับศรัทธาญาติโยมมาตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ ธาตุขันธ์หลวงปู่เราจะได้ รักษาธาตุขันธ์ของหลวงปู่ด้วย ใครจะถวายอะไรเรียนเชิญ เข้าด่วนเลยเดี๋ยวจะได้นิมนต์ของท่านเข้าที่รับรองแต่หลวงปู่ท่านเมตตามากคุณโยมปกติอาตมาเป็นพิธีกรไหนหลวงปู่ท่านไปเป็นประธานงาน บิณฑบาตนี่ไม่ถึงสิบนาทีเต็มบาทหลวงปู่ก็กลับแล้วแต่ว่าวันนี้ท่านเมตตามากเลยเดินจนสุดสาย เดินจนเป็นรูปสุดท้ายนั่งรถกอล์ฟเมตตารับบิณฑบาตจากคณะศรัทธาญาติโยมจนสุด ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตา โอหลวงปู่หลอครับผมรองเจ้าคณะจังหวัดท่านพระครูจุตธรรมานุศาสตร์คุณหลวงพ่อตุ๊ วัดศรีสว่างเมตตาอยู่ร่วมด้วย ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่คณะสงฆ์ วัดป่าศรีวนมเราต้อนรับคณะศรัทธาญาติธรรมไม่ทั่วถึงตลอดถึงคณะกรรมการ ผู้นำท้องถิ่นต้องขออภัย เรียนเชิญเข้าถวายถวายแล้วก็ออกได้เลยเพื่อเป็นการกระชับเวลาให้คนหลังๆได้เข้าถวายมุทิตาจิตเดี๋ยวหลวงปู่เราด้วย
เด้งไปสามโมง เอาเลยนะ
กลับเลย อันมาเฉพาะมีตังค์เหลือหน่อยๆก็เลยได้มีตังค์พามานี่
เต็งน้ำนี่กินได้ไหม
ไหน
น้ำตัวเนี้ย พ่อแม่ครูอาจารย์เสร็จแล้วอ่ะ
น่าจะได้ปะ น่าจะได้แล้วเนาะเออได้ทิชชู่
ไม่ชูก็ใช้ได้
ได้สิ ได้
มันไปแล้วเนาะ
ใช่ เปิดแล้วสีสันมันกำลังยังไม่เดี๋ยวจะมาพี่ทำเองนี่มีในนี้ด้วยเค้ก
อ๋อเหรอแค่เขากินแล้ว
เออไม่ไม่พูดผิดขนมหม้อแกงเดี๋ยวจะเอาไว้
อ๋อไม่ไม่ตัวเอาไปบ้านเอาบ้านเอาบ้าน
เพราะว่าเขาจะกลับ เขาเขาไม่ได้กินมันจะแช่ตู้ยาก ไปเดี๋ยวตัวเองจะเข้าไปไหมเนี่ยไปถ่ายต่อหน้าปู่ไป
ยัง
เพราะเดี๋ยวปู่ลุกอย่ามายังเด้อ
ไม่เป็นไร
ยังปู่ลุกนะ
ฮะ
ปู่จะลุกนะ
เออไม่เป็นไรดูลุกก็ไม่เป็นไร
อ๋อน้อยถือว่าเมื่อวานได้แล้วใช่ไหมถือว่าเมื่อวานได้แล้วใช่ไหม
ไปไหน
เมื่อวานได้กับคู่ปู่แล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เออไปแบ่งกัน อันนี้ไม่ใช่รูปหลวงปู่นะอันนี้ของหลวงปู่แปง
แม่เหรอ
หลวงปู่แปงคุณดูสิ ได้พอดีเลยสามใบนี่ไง แล้วสองใบใช่ป่ะ
แล้วแล้วเพื่อนคนนี้ไม่ได้ไปไหนต่อ
เพื่อนไอ้นี่เพื่อนจะแยกไปเราไม่ต้องไปส่งเพื่อนจะแยกไป
อ๋อ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวไปเอาอันนี้
หมดหรือยังถ้าหมดเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเข้าที่พัก รักษาธาตุขันธ์หลวงปู่เราไปคุณโยมเร็วๆใครมีอะไรจะถวายไม่ใช่โยมเร็วๆนะ ไม่ใช่โยมเร็วๆแต่บอกเร็วๆเร็วใครจะเข้าถวายสักการะหลวงปู่เราเรียนเชิญ เดี๋ยว องค์ท่านจะเข้าที่พักรับรอง หลวงปู่ไม่มีวัตถุมงคลแจกนะคุณโยมวัดป่าเรามีพระ หลวงปู่แจกธรรมะก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละให้ไปรักษาเอาพระอยู่